สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณมากนะครับที่ติดตามแล้วก็เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาดูฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งสี่ปีจัดครั้งหนึ่งนะครับเดินทางมานัดที่สองนะครับทุกกลุ่มนะครับเห็นหน้าเห็นหลังแล้วว่าทีมไหนจะได้เข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายนะครับจากทั้งหมด มาดูกลุ่ม A นะครับอ่า พาเมรัสแล้วก็อินเตอร์ไมอามี่นะครับพาเมรัสจากบราซิลนะครับมีอยู่สี่แต้มเท่ากันเลยครับ ทีมของเมสซี่ที่สังกัดอยู่นะครับมีสี่แต้มนะครับ ส่วนปอโต้ยังต้องลุ้นนะครับปอโต้กับอัลอาลีจากอียิปต์เนี่ยยังต้องลุ้นเก็บชัยชนะให้ได้ ส่วนอันดับที่หนึ่งที่สองเนี่ย ก็ขอขอทีมละหนึ่งแต้มก็เข้ารอบแล้วมั้งอืมนี่คือกลุ่ม A นะครับ กลุ่ม B นะครับโบตาโฟโกเข้ารอบไปแน่นอนแล้วฮะอ่าแข่งสองชนะสองนะมีอยู่หกแต้มโอ้ยังไม่แน่นอนนะครับตามทฤษฎีมีโอกาสที่ว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็ แอตเลติโกมาดริดเบียดได้นะครับอ่าอยู่ที่ประตูได้เสียแล้วก็ head to head แล้วฮะอ่าส่วนซีแอตเทิลน่าน่าจะปิวละ ก็โบตาโฟโกนะครับมีหกแต้มนะครับแข่งสองชนะสองตามด้วย เป เอส เช นะครับแชมป์ ยู ซี แอล นะครับมีอยู่สามแต้ม เท่ากับแอตเลติโกมาดริดครับมีสามแต้มนะครับนะไปว่ากันนัดสุดท้ายเลยครับส่วนซีแอตเทิลตกรอบนะครับ กลุ่ม C กลุ่ม C บาเยิร์นมิวนิกนะครับผ่านเข้ารอบหน้าค่อนข้างจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะถ้าเทียบหกแต้มกับหนึ่งแต้มของโบคาจูเนียร์นะครับ นั่นทำให้บาเยิร์นมิวนิกผ่านเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้ายค่อนแน่นอนแล้วครับว่าจะไปเจอกับทีมไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งเบนฟิก้าจากโปรตุเกสนะครับมีอยู่สี่แต้มนะครับส่วนโบคาจูเนียร์นี่รอลุ้นนัดสุดท้ายนะครับ โอ๊กแลนด์ซิตี้ตกรอบนะครับตกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ กลุ่ม D ฟลาเมงโก้นะครับมีหกแต้มนะครับอ่ายังอ่ายังต้องรอผลนัดสุดท้ายนะครับ อ่าแต่คาดว่าน่าจะเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละฮะดู ดูตามทฤษฎีนะครับแต่ว่าดูปฏิบัติอีกทีในนัดสุดท้ายเดี๋ยวว่ากันอีกที เซลซีนะครับสิงห์บลูนะครับพลาดท่าปาชัยนะครับก็มีอยู่สามแต้มนะครับพลาดท่าปาชัยในนัดที่สอง เอสเปรันจากตูนิเซียนะครับมีสามแต้มนะครับ แอล เอ เอฟ ซี ก็รอดูผลนัดสุดท้ายนะครับแล้วก็ยิงให้มันเยอะๆประมาณนี้เราไปลุ้นกัน ก็มีอยู่ศูนย์แต้มนะครับ กลุ่ม E ลิเวอร์เพลนะครับจากอาร์เจนตินานะครับมีสี่แต้มเท่ากับอินเตอร์มิลานเลยครับมีสี่แต้มเท่ากัน มอนเตเร่จากเม็กซิโกสองแต้มแล้วก็อุราวาเรสมีศูนย์แต้มยังยังไม่ตกรอบนะครับยังไม่ตกรอบนะครับอ๋อขออภัยครับอุราวาเรสตกรอบแน่นอนนะครับ ดูแต้มอันดับหนึ่งอันดับสอง อุราวาเรสมีอยู่ศูนย์แต้มนะครับบวกเข้าไปก็ไม่ถึงสี่แต้มนะครับ มอนเตเร่จากเม็กซิโกนี่เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับในนัดสุดท้ายนะครับ กลุ่ม F นะครับฟูมิเนเซ่จากบราซิลนะครับมีสี่แต้มเท่ากับดอร์ทมุนด์เลยครับอ่าก็ ยังไม่ตกเอ้ยยังไม่เข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องมาลุ้นว่าอ่ามาเนโรดีเนี่ยนัดสุดท้ายจะเป็นเช่นไรนะครับจะเบียดดอร์ทมุนด์และฟูมิเนเซ่ ได้หรือไม่อ่ะทั้งสามทีมนี้ อ่ารอลุ้นนัดสุดท้ายนะส่วนอุนซานฮุนได อุนซานฮุนไดตกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะว่าแพ้สองนัดติดแล้วก็แต้มอันดับที่สองนะครับของดอร์ทมุนด์ หากว่าอุนซานฮุนไดก็ชนะก็ยังมีแค่สามแต้มนะครับอืมอาจจะไปดึงใครตกรอบเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับอุนซานฮุนได กลุ่ม G ยูเว่นะครับมาลายมีหกแต้มเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้านะครับหกแต้มสองทีมนี้เข้ารอบแล้วครับ ไม่ต้องไปลุ้นในนัดที่สามแล้วก็กอดคอกันเข้ารอบแล้ว ก็ไปดูว่าในนัดสุดท้ายว่าจะเจอกันเองมั้งเนี่ยแล้วจะเป็นเช่นไรนะครับส่วน วี เอ ซี ของโมร็อกโกแล้วก็ แอล ไอ จาก ยู เอ อี ตกรอบนะครับ กลุ่ม H นะครับราชันชุดขาวนะเออฟอร์มเริ่มมาแล้วครับของเทนอาโนนะครับมีสี่แต้มนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งอาบิซาบัวนะครับ มีสี่แต้มเช่นกันนะครับ อาวิลานจากซาอุดิอาระเบียยังมีลุ้นครับมีลุ้นนะครับแข่งสองยังไม่แพ้นะครับมีสองแต้มนะครับเสมอรวดเลย ปาซูก้าจากเม็กซิโก ตกรอบครับอืมดังนั้น ทีมที่ได้เข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีบาเยิร์นมิวนิกนะครับอ่าบาเยิร์นมิวนิก แล้วก็ยูเว่ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนี่ทีมนี้เข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ ก็ โบตาโฟโกน่าจะเข้ารอบนะครับน่าจะเข้ารอบนะตามทฤษฎีบ่งบอกแล้วว่าเข้ารอบว่าชนะรวดนะฮะอืมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดูนัดสุดท้ายอีกทีนึงนะครับ นี่คือตารางสรุปตารางคะแนนทั้งหมดนะครับ มาดูนะว่า นัดที่สามนะครับนัดที่สามในใครจะพบกับใครบ้างนะครับ การแข่งขันของทั้งหมดนี่ครับสี่ปีจะจัดครั้งหนึ่งนะครับเรามาดูนะครับ จะเริ่มคิกออฟในวันพรุ่งนี้ ในแต่ละสายเตะพร้อมกันเลยนะครับ ซีแอตเทิลนะครับพบกับ เป เอส เช เวลาตีสองแล้วก็แอตเลติโกมาดริดพบกับโบตาโฟโกนะครับ ซีแอตเทิลกับ เป เอส เช เนี่ย ซีเอ่อซีแอตเทิลเนี่ยตกรอบไปเรียบร้อยแล้วรู้ว่า เป เอส เช น่าจะเข้ารอบนะน่าจะเอาชนะ ซีแอตเทิลได้นะครับของ ยู ซี เอ แชมป์ ยู ซี แอล ส่วนแอตเลติโกมาดริดนะครับ แอตเลติโกมาดริดเนี่ยพบกับโบตาโฟโกนะครับนี่ชิงกันเข้ารอบเลยนะครับเนี่ยแต่ว่า ทีมที่ได้เปรียบที่สุดก็คือโบตาโฟโกนะครับเพราะว่าบวกสองนะครับ เอาง่ายๆแอตเลติโกมาดริดอยากเข้ารอบใช่ไหมครับต้องยิงเกินสี่ลูกนะครับสี่ลูกถึงห้าลูกอะไรประมาณนี้เพื่อเพื่อเบียดเบียดเอาชนะ โบตาโฟโกให้ได้ซึ่ง เอ่อแล้วก็ให้มัน คืออย่างเงี้ยครับอ่า head to head เนี่ยถ้าหากว่า เอ่อแอตเลติโกมาดริดเอาชนะโบตาโฟโกได้ก็จะเข้ารอบนะครับก็จะเข้ารอบนะมันมี head to head อยู่นะไม่ไม่จำเป็นต้องไปยิงกันจ้าละหวั่นถึงสี่ลูกตามที่แอดมินพูดตะกี้นะครับ ส่วนปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยน่าจะเบียดซีแอตเทิลได้สบายชนะแค่ หนึ่งศูนย์ ก็เข้ารอบแล้วฮะอืม ส่วนคู่มันก็สายนี้โบตาโฟโกกับ กับแอตเลติโกมาดริดเนี่ยครับจะชิงกันเข้ารอบนะ โบตาโฟโกจะได้เปรียบก็คือขอแค่เสมอจบข่าวเลยนะครับแอตเลติโกมาดริดไปเตรียมซีซั่นหน้าเลยไป pre-season ได้เลย มาดู มาดูอีก หนึ่งคู่อีกสองคู่นะครับในวันพรุ่งนี้จะเตะในแปดนาฬิกาเท่ากันนะครับ เป็นของกลุ่ม ปอโต้เนี่ย ปอโต้ ปอโต้อยู่กลุ่ม A นะครับกลุ่ม A นะครับมาดูกลุ่ม A ปอโต้เนี่ยจะพบกับอัลอาลีนะครับไม่น่าจะมีปัญหานะปอโต้น่าจะเบียดอัลอาลีได้ถ้าหากเบียดได้ก็จะมีสี่แต้มนะครับ ก็จะไปดูว่าพาเมรัสกับอินเตอร์ไมอามี่นี่จะเป็นเช่นไรนะครับหากว่า ทั้งสองทีมที่หนึ่งที่สอง ได้แต้มทีมละหนึ่งแต้มก็ปอโต้ก็ตกรอบนะหากว่ามีผลชนะก็ต้องไปดูนะครับว่า head to head เป็นเช่นไรนะครับรอดูนะสุดท้ายนะกลุ่ม A ก็มันอ่ะ นี่คือทั้งหมดนะครับส่วน วันพุธเดี๋ยวว่ามาว่ากันอีกทีนะครับเอาว่าแมตช์ต่อแมตช์ก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับสถานการณ์บ้านเราก็ <laughs> ที่ด่านคลองลึกนะครับที่ปอยเปตที่สระแก้วนะครับ ห้าม ห้ามรถพ่วงรถจักรยานสองล้อที่ติดป้ายทะเบียนของของกัมพูชานะครับข้ามเข้ามาในฝั่งไทย คนที่จะข้ามเข้ามาได้คือเอาแต่ตัวเปล่านะเข้ามานะครับจอดรถไว้ฝั่งเขมรแล้วก็เดินเข้ามานะครับโอ้ยฮุนเซนเอ้ยทำอะไรก็ไม่รู้ พี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับ เอาจริงแอดมินก็ไม่ได้ อะไรกับทาง แรงงานของกัมพูชานะครับก็ถือว่า มันผลกระทบกับเขา อืม ก็ฮุนเซนกับ ทางด้านนายกฮุนมาเน็ตไม่ได้รับความเดือดร้อนหรอกแต่คนทำมาหากินก็คือประชาชีเดือดร้อน <laughs> ไทยก็ยังเดือดร้อนเลยเพราะว่าต้องค้าขายกับทาง เขมรเนาะก็ อ่ะเอาใจช่วยทหารไทยนะครับ เอาใจช่วยแม่ทัพภาคที่สองแอดมินก็มีแค่มุมนี้นะครับเพราะว่าแผ่นดินไทยใครจะมาลุกลานไม่ได้ใครจะมาแย่ไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้ครับแอดมินว่าอย่างนั้น ถ้าหากว่าร่างกายแอดมินแข็งแรงนะถ้าเปิดอาสาเนี่ยไปเสิร์ฟน้ำก็ยังดีอืม ก็แอดมินก็เรียนรอดอมาเก่านะครับก็ ชอบ ยุทโธปกรณ์อะไรประมาณนี้เออก็ เลือดรักชาติมันแรงด้วย <laughs> แต่ว่าไม่ได้ในลักษณะแบบว่าชาตินิยมไม่ใช่ขนาดนั้นเนี่ยเอาความถูกต้องนะครับเอาความถูกต้องนะครับ เอออะไรประมาณนี้เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ชมฟุตบอลไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ